เดี๋ยวผมอธิบายนะฮะผมจะอธิบายนะครับ ว่ามีทางเลือกที่ดีกว่านี้ ทางเลือกที่ดีกว่านี้ และนี่ไม่ได้เป็นการ มา มาดิเครดิตอะไรของพรรคไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างมาเป็นตัวอย่างถ่ายให้เห็นภาพตัวอย่างว่าประชาชนอ่านแล้ว มีดีกว่านี้ แล้วผมอธิบายว่าดีอย่างไรนะมีดีกว่านี้เราไม่ต้องไปเชื่อพวกพรรคการเมืองทั้งหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่ทางนี้ก็ หกร้อยบาทใช่ไหม ข้างบนเนี่ยหกร้อยบาท ปริญญา แบบนี้นะฮะอ่าไม่ต้องไปเชื่อพรรคการเมือง ผมไม่ดีกว่านี้ นะ จึงต้องมาบันทึกภาพเหล่านี้ตามถนน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าแบ็คลิส ที่นี่มีดีกว่า ไม่ต้องไปติดแบ็คลิสที่นี่จ่ายเลยเคลียร์ ล้างหนี้ประชาชนทั้งประเทศเลยล้างหนี้เลย นะเพราะทุกคนได้ทุนสำรอง เอาคนละสี่ล้าน ผมอัพเป็นหกล้านแล้ว แล้วในจำนวนนั้น ครึ่งล้านเนี่ยให้ไปจ่ายหนี้คิดเฉลี่ยว่าคนไทยมีหนี้กัน คนละห้าแสนอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเคลียร์จ่ายกันหมด ล้างหนี้ประเทศไทยหมดเลย นะ อ่าล้างได้อย่างไรไปดูรายละเอียดผมอธิบาย ข้อความนี้ก็เป็นข้อความที่ดีนะครับเพราะว่า ได้คนละ สามพัน บาท ก็เป็นข้อความที่ดี ผมเองก็ได้ประโยชน์จากข้อความเมื่อกี้นี้ด้วย นะครับ แต่ว่า ผมจะแนะนำที่ดีกว่านี้ ที่ดีกว่านี้นะฮะถูกหลักถูกเกณฑ์ไม่ต้องมา มารอกัน แบบนี้ นะ ถูกหลักถูกเกณฑ์ได้ดีกว่า นะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ก็ต้อง แก้ไขใหม่ที่นี่มีดีกว่า นะครับ ดีอย่างไร ก็ขอเชิญเข้าดูนะครับ อ่าอันนี้ไม่ได้เป็นการมาโจมตีนะของ พรรคนั้น ไม่ใช่โจมตีนะอันนี้เปิดตัวเลย แล้วก็ บอกว่ามันมีทางที่ดีกว่า นะที่เราทั้งหลาย เจ้าของบัตรประชาชนเนี่ยไม่ต้องมานั่งรอพวก ไอ้ติดป้ายเนี่ยนะ ที่โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยต้องใช้คำว่าโฆษณาชวนเชื่อเป็นคำหรู แล้วก็วงเล็บ ซ่อนกลลวงอยู่ในนั้น มันเป็น วิธีการของพรรคการเมืองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เรามาฟังของของจริงของแท้ตรงไปตรงมา เรามีอำนาจสามดุลที่จะจัดการให้มันเกิด เร็วไวและแก้ตรงจุด เพราะฉะนั้นท่านต้องเลือก หมู่กลุ่มคณะที่มุ่งมาเอา อำนาจสามดุล นะต้องเลือกแบบนี้นะฮะ ท่านอย่าไปเลือกไอ้พวกพรรคการเมือง นะเรื่องมันมีคำหรู แล้วก็วงเล็บ หมกเม็ด ซ่อน ซ่อนลวงหรืออำพราง นะเอาไว้ทีนี้มาดูว่า ผมจะอธิบายคำว่าเออไอ้ทำไมรัฐประหารมันจึง ผิดที่เขาเอามาชูเนี่ยมันผิด แล้วก็ ไอ้สามพันบาทก็ไม่จำเป็นต้องมารอ ตรงนี้ แล้วก็ อ่า หนี้กยศก็เหมือนกันนะครับ การศึกษาที่นี่ก็เปลี่ยนใหม่หมด นะ เปลี่ยนไปหมดเลย ไปดูผมอธิบายนะฮะ ว่าเป็นอย่างไร นะครับ การศึกษา ใหม่